นะคะ มนุษย์เรามีกรรมและที่เขาบอกว่ากรรมอดีตชาติกรรมปัจจุบันชาติแล้วจะทำยังไงให้ล้างกรรมของเราได้คะ
มี วิธีในการแก้กรรมดับกรรม พระศาสดาตรัสไว้มีวิธีเดียว เอาอะไรดีนอนในโลงไหม รดน้ำมนต์ไหม บังสุกุลเป็นตายไหม ไม่ อะไรดีล่ะ พุทธเจ้าตรัสว่า อริยะอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นเองคือกรรมนิโรธคามินีปฏิปทา ปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม อริยะคือประเสริฐอัฏฐังคือ8คิกมรรคคือหนทางหนทาง8ทางอันประเสริฐนี้นั่นเอง คือกรรมะ คือกรรมนิโรธคือดับคามินิปฏิปทาปฏิปทาดับกรรมตรงๆเลยเห็นนะ พอเข้าใจไหม
ไม่ค่อยเข้าใจค่ะ
ทีนี้ก็ไปมรรค8สัมมาวาจาไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดเข้าใจไหม นั่นแหละ มรรค8หนึ่งในมรรค8สัมมากัมมันตะ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามเข้าใจไหม นั่นแหละมรรค8หมูไหม <laughs> แค่นั้นเอง สัมมาวายามะ ละอกุศลสร้างกุศล นะ อกุศลยังไม่เกิดอย่าให้เกิดขึ้น อกุศลเกิดขึ้นแล้วละไปกุศลที่ยังไม่เกิดสร้างขึ้นมาซะอะไรเป็นกุศลรู้ลมหายใจง่ายจะตาย แล้วรักษาเอาไว้ สัมมาสังกัปปะทิ้งความคิดอกุศลอยู่ตลอดเวลากามพยาบาทเบียดเบียน สัมมาสังกัปปะ เจริญมรรคข้อเดียวมรรคอีก7องค์จะเกิดขึ้นมาพร้อมๆกัน เช่นยังไง พุทธเจ้าบอกถ้าเธอเจริญสัมมาสังกัปปะคือทิ้งความคิดอกุศลเรื่อยๆ ความเห็นที่เธอมาทำอย่างนี้เป็นสัมมาทิฏฐิของเธอนั้น ความเพียรที่เธอละอกุศลอยู่ในจิตเป็นสัมมาวายามะ สติที่เธอมาคอยดูว่านี้เป็นกุศลนี้เป็นอกุศลแล้วเอาอกุศลออกไปนี้เป็นสัมมาสติ และการที่เธอ จดจ้องอยู่ที่จิตของเธอเนี่ยคอยละอกุศลเนี่ยเป็นสัมมาสมาธิ ตกลงมรรคมีองค์8ถูกกระทำขึ้นมา5องค์พร้อมๆกัน และพระองค์บอกว่าส่วนอาชีวะของเขานั้นอีก3ข้อบริสุทธิ์มาแล้วแต่เดิม ถ้าใจโยมไม่เป็นอกุศลกายวาจาโยมจะเป็นอกุศลได้ยังไงถูกต้องไหม มรรค8ครบง่ายไหมแค่นั้นเองเข้าใจยัง เห็นไหมพระเจ้าสอนง่ายถ้าเราได้เข้าไปอ่านไปเสพคบธรรมะพระพุทธเจ้าเนี่ย โยมใช้ชีวิตราบรื่นมากเลย มันไม่มีอะไรต้องไปกังวลนะ ไร้รูปแบบ นะ แต่งกายชุดอะไรก็ได้อยู่ที่ทำงานก็ได้อยู่ที่บ้านก็ได้ไปวัดก็ได้ไม่ไปก็ได้ พึ่งตนพึ่งทำได้ใช่ไหม แล้วสุตตะเนี่ยคืออาวุธ อย่างโยมสมพงษ์บอก สุตตะนี่มีผลมากๆเลยจากการที่เราเจอพระสูตรมาหลายๆพระสูตร นะสุตตะจะขึ้นมาเจ็บป่วยสุตตะยังขึ้นมาเห็นไหม และถ้าโยมมีสุตตะมากฝันยังเป็น พระสูตรเลยนะมันตามเข้าไปในฝันและตามไปถึงภพหน้าที่เราไปเป็นเทวดาที่พระเจ้ายืนยัน ว่า ถ้าเราฟังคำตถาคตเนืองๆโยมได้ซีดีไปวันนี้โยมฟังประจำฟัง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 เรียกว่าฟังคำตถาคตเนืองๆ จนคล่องปากขึ้นใจนะ โยมท่องสุดคูณเด็กๆโยมยังท่องได้เลยจำมาได้ 30-40 ปีใช่ไหมโยมฟังเพลงนานๆโยมก็ร้องตามได้โยมฟังคำพุทธเจ้านานๆโยมก็นึกได้ในใจพูดได้ด้วยวาจา นี่เรียกว่าคล่องปากขึ้นใจนะ จากนั้นแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิคือความเห็น ทำความเข้าใจในสิ่งที่ทรงจำการจะทำความเข้าใจได้นั้นต้องจำได้การจะจำได้นั้นพุทธเจ้าบอกต้องฟัง การฟังธรรมเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการทรงจำ การทรงจำเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการใคร่ครวญธรรม โยมจะใคร่ครวญในคำพุทธเจ้าในหัวยังไม่มีคำพุทธเจ้าสักคำพระสูตรยังไม่มีเลยจะเอาอะไรไปใคร่ครวญใช่ไหม ต้องจำก่อนจะจำต้องฟัง ฟังคำใครคำตถาคต เข้าใจไหม นี่คือหลักในการรู้ตามซึ่งสัจธรรม12ขั้นตอนที่พุทธเจ้าบัญญัติเอาไว้ มีศรัทธาเข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้เงี่ยโสตลง ฟังซึ่งธรรมทรงจำธรรมนั้นไว้ใคร่ควรพิจารณาเนื้อความที่ตนทรงจำไว้ธรรมะจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ฉันทะความพอใจจะเกิดขึ้น ผู้มีฉันทะย่อมมีอุตสาหะ ผู้มีอุตสาหะย่อมพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมและตั้งตนไว้ในธรรม12ขั้นตอน อานิสงส์อีกอย่างของการฟังมากคืออะไร พระองค์ตรัสบอกว่า ถึงแม้เธอจะเป็นผู้ทุศีล มีศีลราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่าน แต่ถ้าเธอกระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผูสูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ คนผู้นี้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ตัวอย่างที่พระเจ้ายกให้คือไปเป็นสกทาคามีบุคคลได้กายชั้นดุสิต เห็นนะ นั้นสุตตะสำคัญมากโยมแค่โยมกระทำกิจเนื่องด้วยการฟังแต่โยมยังทุศีลอยู่เดี๋ยวมันไปดีได้ เพราะตัวสุตตะมันจะเป็นอาวุธที่คอยมาเวลาโยมจะขโมยปุ๊บเอ้ยผู้เจ้าบอกห้ามลักขโมยมันจะมาเตือนอยู่ในใจเราตลอดเวลาเลย พอเราจะโกหกไอ้ผู้เจ้าบอกนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยวิบากอย่างเบาถูกกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริงเอ้ยอย่าดีกว่าไม่โกหกละ นี่ไงกุศลอกุศลมันจะขึ้นมาสู้กัน คนเรามันไม่ได้หยุดที่จุดหยุดนิ่งคนนี้เลวไม่ใช่มันเลวอยู่อย่างนี้ตลอดกาลนะ มันมีการพัฒนาเพราะนั้นผู้เจ้าบอกคนเราเนี่ยพยากรณ์บุคคลไม่ได้ นะ องคุลิมานยังหลุดพ้นได้ นับภาษาอะไรใช่ไหม โยมฆ่าคนมาถึง900หรือยัง ยังไม่ถึงสบายสบายใช่ไหม สบายสบาย
คนเดียวก็ติดคุกหัวโตแล้วครับ
<laughs> ใช่ไหม
การที่เราเกิดมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ที่จะต้องมาเจอในเรื่องรูปร่างฐานะ
140
ญาติพี่น้องหรือบริวารหรือ ไม่ว่าจะเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเกิดมา จะต้องมาเจอเพื่อนฝูงหรือ เพื่อนฝูงที่จะทำให้ทุกข์หรือสุขนี่คือเป็นกฎแห่งกรรมใช่ไหมคะ
กรรมหมดเลย อยากรู้ไหมอะไรบ้างเนี่ยผู้เจ้าบรรยายไว้เนี่ย
ค่ะอยากรู้ค่ะ
นี่ปฐมธรรมเนี่ยโยมไปนั่งอ่านซะ นั้นคำผู้เจ้าไม่ใช่ฟังไม่รู้เรื่องรู้เรื่องนะคนมันไม่เคยอ่านเองอะมันไปคิดมากนะ ผู้เจ้าบอกนี่มานพ บุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตาม ละปาณาติบาตแล้วเป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาต วางอาชญาวางสัตราได้มีความละอายถึงความเอ็นดูอนุเคราะห์ด้วยความเกื้อกูลในสรรพสัตว์ และภูตะอยู่ เขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้ หากตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ถ้าเกิดเป็นมนุษย์ณที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีอายุยืน นะ ผู้เจ้าจะไปสรุปตอนหลังว่านี้เป็นปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อความมีอายุยืน นะ ต่อไป มานพ บุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตาม เป็นผู้มีปกติไม่เบียดเบียนสัตว์ด้วยฝ่ามือด้วยก้อนดินหรือท่อนไม้หรือสัตรา เขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้น อันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้ หากตายไป ไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์เกิดหน้าที่ใดๆในภายหลัง จักเป็นคนมีโรคน้อย เห็นนะนี่ปฏิปทาเพื่อความมีโรคน้อยโยมอย่าเบียดเบียนสัตว์เห็นนะ มานพ อยากรวยฟังตรงนี้เอาตั้งใจฟังดีๆอยากรวย บุคคลบางคนในโลกนี้ จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามย่อมเป็นผู้ให้ข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอม เครื่องรูปไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยเครื่องตามประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์ ต้องแก่สมณะหรือพราหมณ์ด้วยนะดังนั้นเวลาผู้เจ้าพูดพระสูตรอื่นตัดคำว่าสมณะหรือพราหมณ์นิดเดียวไปเรื่องอื่นนะ อันนี้ต้องให้กับสมณะหรือพราหมณ์ เขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้นอันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้ หากตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆ ในภายหลังจะเป็นคนมีโภคทรัพย์มาก นี้เป็นปฏิปทาเพื่อความมีโภคทรัพย์มาก นะ ต่อไป มานพ เนี่ยสอนฆราวาสนะเนี่ย นะ บุคคลบางคนในโลกนี้จะเป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นคนไม่มักโกรธไม่มากไปด้วยความแค้นเคือง ถูกเขาว่ามากก็ไม่ขัดใจไม่โกรธเคืองไม่พยาบาทไม่มาดร้ายไม่ทำความโกรธความร้าย และความขึงเครียดให้ปรากฏ เขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้น อันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนน่าเลื่อมใส ในพระสูตรอื่นจะมีบอกว่ารูปงามผิวพรรณงามน่าดูน่าชมยิ่งนัก นะ อีกอันหนึ่งนะ เป็นผู้มีใจไม่ริษยาย่อมไม่ริษยาไม่มุ่งร้าย ไม่ผูกใจอิจฉาในลาภสักการะความเคารพความนับถือการไหว้การบูชาของคนอื่น เมื่อเขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้น อันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้โยมต้องสมาทานพรั่งพร้อมเลยนะคือทำเป็นปกติทำเป็นประจำสม่ำเสมอ นะ หากตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์เกิดหน้าที่ใดๆในภายหลังจักเป็นคนมีศักดามาก นะเรื่องกรรมทั้งนั้นเลย พุทธเจ้าบอกในอีกพระสูตรหนึ่งคนเราเป็นพระราชาก็เพราะกรรมเป็นพ่อค้าก็เพราะกรรมเป็นข้าราชการก็เพราะกรรมกรรมทั้งนั้นเลย ต่อไปมานพ บุคคลบางคนในโลกนี้สตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นคนไม่กระด้างไม่เย่อหยิ่ง ย่อมกราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ลุกรับคนที่ควรลุกรับให้อาสนะแก่คนที่สมควรแก่อาสนะให้ทางแก่คนที่สมควรให้ทาง สักการะคนที่ควรสักการะเคารพคนที่ควรเคารพ นับถือคนที่ควรนับถือบูชาคนที่ควรบูชาเขาตายไปจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้น อันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลังจักเป็นคนเกิดในตระกูลสูง นะ อยากมีตระกูลสูงทำอย่างนี้ นะ สุดท้ายนะ สตรีหรือบุรุษก็ตามย่อมเป็นผู้เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้วสอบถามว่า อะไรเป็นกุศลอะไรเป็นกุศล อะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษอะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพ อะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อความไม่เกื้อกูล เพื่อทุกข์สิ้นกาลนานหรือว่าอะไรเมื่อทำแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขสิ้นกาลนาน เขาตายไปจากเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้น อันเขาให้พรั่งพร้อมสมาทานไว้อย่างนี้หากตายไปไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์เกิดหน้าที่ใดๆในภายหลัง จักเป็นคนมีปัญญามาก ทำให้ครบเนี่ยพร้อมเลยนะสุดยอดแล้ว นะเนี่ยนะ แล้วในหนังสือภพภูมิอีกเหมือนกันที่ทำไว้ให้เนี่ยโยมลองไปอ่านดู เคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงของคนพาล นะ นอกจากเสียทรัพย์เสียลูกเสียเมียแล้วผู้เจ้าบอกอะไรไปเกิดในนรกอีกนะ ไปเกิดในนรกไม่พอนะ ถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์ในชาติใดๆพิการอีกเป็นคนเกิดในตระกูลต่ำอีกนะ นี่คือเคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงของคนพาลที่เขาไม่รู้ นะ และผู้เจ้าเห็นไงเพราะผู้เจ้าสัพพัญญู พระองค์มีจุตูปปาตญาณญาณในการกำหนดรู้ว่าสัตว์ทำกรรมอะไรจะได้อะไรทำกรรมอันนี้ได้อันนี้ นะ นี่คือพระศาสดาเข้าใจไหม เป็นอย่างนี้นะเนี่ยเคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงของคนพาล ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษทิ้งแอกมีรูเดียวลงไปในมหาสมุทร แอกนั้นถูกลมตะวันออกพัดไปทางตะวันตกถูกลมตะวันตกพัดไปทางทิศตะวันออก ถูกลมเหนือพัดไปทางทิศใต้ถูกลมใต้พัดไปทางทิศเหนือ มีเต่าตาบอดอยู่ในมหาสมุทรนั้นล่วงไป100 ปีจึงจะผุดขึ้นครั้งหนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไรเต่าตาบอดตัวนั้นจะพึงเอาคอสวมเข้าที่แอกซึ่งมีรูเดียวโน้นได้บ้างไหมหนอ ข้อนั้นเป็นไปไม่ได้เลยพระเจ้าข้า ถ้าจะเป็นไปได้บ้างก็ในบางครั้งบางคราวโดยล่วงระยะการนานแน่นอน ภิกขุทั้งหลายเต่าตาบอดตัวนั้นจะพึงเอาคอสวมเข้าที่แอกซึ่งมีรูเดียวโน้น ได้ยังจะเร็วกว่าเรากล่าวความเป็นมนุษย์ที่คนพาลผู้ไปสู่วินิบาตคราวหนึ่งแล้วจะพึงได้ยังยากกว่านี้เพราะเหตุไร โอ้โห ถ้าโยมรู้อุปมานี้เต่าตาบอดเนี่ยคือการได้เป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่ง แต่ผู้เจ้าบอกการทำอย่างเนี้ยยังเร็วกว่าแต่ไอ้คนพาลเนี่ยที่มันไปสู่วินิบาตแล้วเนี่ยมันนานกว่านี้อีกที่มันจะได้แต่ภาพขึ้นมาเป็นมนุษย์นะ เพราะในตัวคนพาลนี้ไม่มีการประพฤติธรรมไม่มีความประพฤติสงบ ไม่มีการทำกุศลไม่มีการทำบุญมีแต่การกินกันเองเบียดเบียนผู้อ่อนแอ คนพาลนั้นแลถ้าจะมาสู่ความเป็นมนุษย์ในบางครั้งบางคราว ไม่ว่าในกาลไหนๆโดยระยะกาลนานกาลนานย่อมเกิดในสกุลต่ำหรือสกุลคนจัณฑาลสกุลจักสานสกุลช่างรถหรือสกุลเทขยะ เห็นปานนั้นในบั้นปลาย อันเป็นสกุลคนจนมีข้าวน้ำอาหาร น้อยมีชีวิตเป็นไปลำบากซึ่งเป็นสกุลที่จะได้ของกินและเครื่องนุ่งห่มโดยฝืดเคืองเขาจะมีผิวพรรณทราม น่าเกลียดชังร่างม่อต้อมีโรคมาก เป็นคนตาบอดบ้างเป็นคนง่อยบ้างเป็นคนกระจอกบ้าง เป็นคนเปลี้ยบ้างไม่ได้ข้าวน้ำผ้าดอกไม้ยานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอน ที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีปเขาประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต ครั้นเมื่อตายไปจะเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ภิกขุทั้งหลาย เหมือนนักเลงการพนันเพราะเคราะห์ร้ายประการแรกเท่านั้นจึงต้องเสียลูกบ้างเสียเมียบ้างเสีย สมบัติทุกอย่างบ้างยิ่งขึ้นไปอีก ต้องถึงถูกจองจำเคราะห์ร้ายของนักเลงการพนันที่ต้องเสียไปดังนั้นเพียงเล็กน้อย นะยังนิดเดียวนะ ผู้เจ้าบอกยังไง ที่แท้เคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงกว่านั้นคือเคราะห์ที่คนพาลนั้นประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตแล้วตายไปเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกนั่นเอง นี่คือเคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงของคนพาลที่เขาไม่รู้นะ นี่ นั้นการพนันก็ไม่ธรรมดานะมันจะพาเราไปตรงนี้ได้เห็นนะ เพราะเวลาเราเสียพนันแล้วเนี่ยเราจะประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตทันทีเลยพัวลงตรงนี้เลยเนี่ยเห็นนะ มันไม่ใช่แค่เรื่องพนันอย่างเดียวมันลามพาไปอย่างอื่นด้วย เป็นอย่างนี้
ค่ะขออีกข้อหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวจะ
ในการรักษาศีล
แถม
ค่ะ
สั้นๆ
ในการรักษาศีลเนี่ยถ้าสมมุติว่าศีล5ข้อเนี่ยอย่างปานาเนี่ย คือได้เคยถามพระอาจารย์บางท่านว่า อย่างยุงหรือว่ามดหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้ามากัดเราแล้วเราตบเนี้ยบาปไหม แล้วก็บางท่านบางพระอาจารย์บางท่านก็บอกว่าไม่บาป แต่บางพระอาจารย์บางท่านก็บอกบาปก็เลยไม่รู้จะยังไงแต่ว่าก็มีความเชื่อในตัวเองว่าน่าจะอยู่ที่เจตนาตัวเอง
ฟังพระพุทธเจ้าสิโยม นะ อย่าเที่ยวถามคนโน้นคนนี้ ถามแล้วอย่ารับรองอย่าคัดค้านเอามาตรวจกับคำของตถาคต นะ อย่างเดียวมาตรฐานเดียวเพราะพระยังไม่ได้ใช้คำพุทธเจ้ายังไม่รู้จักพุทธวจนะอีกมากเลย ดังนั้นถ้าพระใช้พุทธวจนะทั้งหมดแล้วเนี่ย โยมฟังปุ๊บโยมก็รู้เลย เขาจะต้องตอบว่าพระตถาคตตรัสว่าอย่างนี้ เหมือนภิกขุในครั้งพุทธกาลพระราชามาถามคำถามปุ๊บ ภารทวาชะตอบว่าตถาคตตรัสว่าอย่างนี้ อาตมาตอบคำถามโยมทุกครั้งเนี่ยอาตมาบอกตถาคตตรัสว่าอย่างนี้พระศาสดาตรัสว่าอย่างนี้ ภิกขุรูปนั้นก็เหมือนกันต้องบอกว่าผู้เจ้าพูดว่าอย่างนี้ไม่ใช่พูดเองว่าไม่บาปหรอกไม่เป็นไรหรอกไม่ใช่ นะเข้าใจไหม เขาต้องพูดถึงพระพุทธเจ้า นะ พระในครั้งพุทธกาลใช้หลักการอย่างนี้ จนกระทั่ง ปริพาชกเนี่ย หรือพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ตามทึ่งและงง ว่าศาสดากับสาวกมีคำพูดตรงกันทั้งอัฏฐะโดยอัฏฐะพยัญชนะโดยพยัญชนะ เห็นไหม ความหมายก็เหมือนกันพยัญชนะก็เหมือนกัน นี่ปริพาชกก็ทึ่งมากเลยนะ และศาสตร์ทั้งโลกเนี่ยไม่มีศาสตร์ใดที่อาจารย์กับลูกศิษย์พูดตรงกัน ทั้งอัฏฐะและอัฏฐะพยัญชนะกับพยัญชนะ มีแต่ศาสตร์ของสัมมาสัมพุทธะเท่านั้นศาสตร์เดียวในโลกนะที่ลูกศิษย์กับอาจารย์จะพูดตรงกันหมด เพราะเห็นเหมือนกัน อย่างนี้เข้าใจไหม